ทนำไอ้ฮันเก้เช่น
สวัสดีครับ วันนี้สุชาติสวนพูนเพชรเพชรเป็นล้าน เวอร์ชันสองนะครับ วันนี้มารักษาแผลต้นไม้นะครับ ทด ทุเรียน สองสามปีป่ะครับนี่
สามไอ้สี่ปีเขาห้าปี
ยังเข้า
สี่ปี
สี่ปีเข้ายังเข้าห้าปีนะครับ
โอ้เมียนบ่ สามเข้าสี่บ่นี่เวสี่ปี นี่หนึ่งดาวสี่ปีพฤศจิกานี่
ครับ อาการเริ่มแรกนะครับ มันจะ ยอดยอดรอบยอดเฉานะครับ ยอดไม่สดชื่น แล้วก็อาจจะมี
ร่วง ใบใบร่วง
เป็น ใบร่วง
เหลือง
เหลือง นะก็นี่นะครับเน่าคอดิน แล้วก็ รากเน่า ก็เลยมาแนะวิธีการฝังเข็มให้นะครับ
โอ้ฟังหนักมันเงยได้
กุยซัน
ปีละแนนติ
ถ้าแน่นมากมันก็จะใส่ตะปูยาก
อืม
อืมทีนี้แหละครับ ก็ เรียนรู้นะครับทุเรียน <laughs> ห้าสิบห้าสิบ ไม่รู้มันโรคโรคมันอยู่ในดินเนาะเราก็ไม่รู้
ดีกว่าไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
ครับก็เรารักษาตามอาการของเขา อาจจะรอด แต่ว่าส่วนส่วนใหญ่แล้ว ถ้าได้ฝังมันจะรอด
น่าทำเหนื่อยใช่ไหมเหนื่อยใช่ไหม
อย่างนั้นแหละครับ อืมนะ
เคยฟังพอไหม ครั้งแรก
ก็อัด อัด อัดเข็มให้มัน ตึงๆนิดนึง เสียบเสียบ
คิดว่า
เสียบไอ้สลิงไป ไปในตัวสีฟ้า ให้แน่นๆนิดนึง เดี๋ยวมันจะ มันจะรั่วซึม ครับ กดกดนิดนึง ครับครับพอ อืม ไม่เป็นไร
อัดเข้ามาอยู่
อืม ก็อัดเข้าใหม่ เอาก็ตึงมือก็ เสียบตะปูได้ก็เสียบไปก่อน
จำกุยกรอยที่
ครับ แล้วค่อยอัดเข้าไปเรื่อย อืม ถ้า ถ้า ถ้าสลิงกับไอ้ตัวนี้ไม่แน่นเนี่ย มันจะมีหยดตรงนี้ ติ้ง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 เนี่ย
อืมอืมอืม
หรือถ้าตาตอกไอ้ตัวนี้ไม่แน่น มันก็จะดื้อเห็นไหมซึมออกมาก็ไม่เป็นไร
ซึม น้ำย่อยให้เนี่ย
ครับ น้ำย้อย
เนี่ยมันรวมติดให้ทีนี้
<laughs>
นี่เถอะ
อาจจะตอกไม่แน่น ไม่เป็นไร
เรียมันซึม
มีบางส่วนที่เล็ดลอด
นำให้มันโจรแสดง
ครับ ขอแก้ไขเอา
เจ้าไปเจริญจุลหอย
อืม มันได้เข็มแล้ว อันนี้
มาดอกจริงរហូតมัน
ดอกใจก็บะบะดำทำไมก็นู่นให้ถึงเจ้ากระบาน
ទេនេះនេះស្លីងនេះយើងแค่เตือนឡើងមក
ดาบาน
មកเตือนចេញរហូតចឹង
ก็ไม่เอ๋ย แต่มันจะมีจังหวะที่ล็อกเยอะ
ตอนนี้
เพราะ
ตอนนี้มันก็សល់ដានចូលហើយណោះ
ครับมันจะมีตัวเลือกเยอะกว่า มันจะมีแรงดันเพิ่มขึ้นอีก
ถ้าដេញរហូតចេះវាដានចូលដល់ខាងវាណោ
ครับ มันจะมีอัดมีอากาศ
កាត់សល់ណោ ណែតបចូលទៀតវ
กระดอกกระบะยนจุลิใจ ข้างในสั้นก็ไม่มีแรงดัน ต้องต้องต้อง ต้องเธออันนี้ทำไม ดอกใจโมก็ก็ไม่มีแรงดันจะว่าดอกจะกระจายปิดเลยนะ
ចុះទុកនេះហើយអស់ហើយ
ครับ
បាយ
อืม
เรียบร้อยเดี๋ยวหาย
โอเค เดี๋ยวก็วนมาอีกเที่ยวนึง
เดี๋ยวตอน เขาชาติมาเบ็ดเส้น
ไป
หักหมกเว้ยอันนี้
ครับนายเจ้าหอย
ចាំមកបេតព្រួយក៏មកដាក់អានេះក៏
กระตะปูนู้นก็ ใจสั้นบอกยังไง
ទឹកចៃសិន
อ่าอยู่
ទុកនេះហើយយក
อยู่อันนี้จะชาร์จแบตพ้องตะบานไอ้ไฟฟ้านี่
មក ពីស្វាត អឺ
อ่านี่
បេតអស់ ដូចគ្នាបង
เด็กเนี่ยหน่อย
អានេះណាក្តៅ
โอ้ เอาเจอนู่นสั้นตะบานแต่ตัวชาร์จเพิ่ม
ដោះដោះពីឆាតទៅ
ครับ นะทุเรียนกำลังสวยเลยนะครับ
តែ ចាំបាន ទៅ ក្តៅឆេះបោហ្មង ឆាតសិនទៅឆាតសិន
กำลังสวยครับทุเรียนนี่ฮะแต่ว่าในดินเราไม่รู้ว่ามีอะไรเราก็ต้องรักษามัน อ่ะขอตัวไปก่อนนะครับ อันนี้ตัวยาที่มาฝังเข็มมีตัวนี้
ចុះបើនេះតើចាំហាត់សំស្វានចាស់អពីរោមសិនទៅចុះ
บาจอเลย
នេះចុះទីពីរោមទៀត
น้อยนี่ว่าตุตรงสุดนี่
ហ៎
ก็ตุตรงเซตนี่นี่ ตัวชาร์จแบตเตอรี่พองบาวิมอสก็บันตัวชาร์จตุหรือยังไง
ตัวชาติเตียเกิดអី
อ๋อครับครับ
វាឆាតបានផងគ្នាអស់ទេមែនទេ អឺគ្រឿងឆាតនេះនឹងគ្រឿងឆាតនេះ ដូចគ្នា
ได้ได้เงี้ยไหม
ដូចគ្នា ឯង
ได้เงี้ยบ่ อ๋อ
វាកើតអាពីរយ៉ាងនៅនឹង ប្រទេសវា កើត អាបែបមានអញ្ចេះមួយក៏នឹងកើតអាបែប មកសៀបនេះเลย
อ๋อ บาทบาทบาท มาเสียบ โอ้ครับ
คงจะเข้าได้มั้ง
อ่ะ เข้าได้ นี่ครับใช้ตัวนี้
แต่นี่สอง ចោះ
กรดโฟโฟนิกนะครับ ตอนนี้เราจะฝังใช้น้ำยากรดนี้ สิบซีซี กับน้ำกลั่นอีกสิบแล้วก็อะโทนิกอีกห้าซีซีนะครับ ก็เป็นสารอาหารช่วยนะครับ นะครับนี่ฮะหายหมดแล้วสองวันนี้ต้นนี้ฝังสองเข็ม
ดูต่อ
จะดูด หมดไปแล้วต้นเหลืออีกหน่อยนึง
ไม่ใหญ่นะ ตีนนะใช่ตีตีนมา
ตีน <laughs> อ้าวขอตัวลาไปก่อน
นะ มาทำซ้ำจ้าหนึ่งเส้นกันนะเยอะ
อ่าอ่าบานบานเลย ตุตอง
อยู่ตั้งกล้องบ่ อยู่กล้องเตาหรือตุกเตียนี่บ้าน
บาทบาทตะบาน ไปก็
มาบัตรสวัสดิ์
ตัวให้สวัสดีครับ